รายงานผลการทำโครงการ STEM สร้างนักวิทย์ สนุกคิดนอกห้องเรียน พัฒนาทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะการแก้ปัญหา ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวชนาทิพย์แดงฉ่ำ นางสาวสุปราณีอ่อนแช่ม และนางสาวพิมลวรรณหอมฟุ้ง วัตถุประสงค์โครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะการแก้ปัญหา สอง เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสแสดงความคิดเห็นของตนเอง เกี่ยวกับวิธีการในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และ สาม เพื่อให้นักเรียนมีการทำงานเป็นทีมและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขั้นตอนการดำเนินโครงการ พิธีเปิดโครงการ โดยมีนางศิริลักษณ์ สุวรรณรัตน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ เป็นประธาน ชี้แจงโครงการ และเตรียมความพร้อมก่อนทำกิจกรรม ชี้แจงจุดประสงค์ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันสร้างชิ้นงานท่อส่งน้ำมหัศจรรย์ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันสร้างชิ้นงานท่อส่งน้ำมหัศจรรย์ และทดสอบท่อส่งน้ำมหัศจรรย์ที่สร้างขึ้น นักเรียนแต่ละกลุ่มนำปัญหาที่พบมาปรึกษาและหาวิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น พร้อมออกแบบท่อส่งน้ำมหัศจรรย์อีกครั้ง นักเรียนแต่ละกลุ่มสร้างท่อน้ำมหัศจรรย์ตามผลที่ได้ออกแบบไว้ นักเรียนแต่ละกลุ่มทดสอบท่อส่งน้ำมหัศจรรย์ที่ได้ทำการออกแบบ โดยการใช้ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณเพื่อแก้ปัญหาท่อส่งน้ำที่เกิดขึ้น นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานท่อส่งน้ำมหัศจรรย์ และสะท้อนคิดการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณกับเพื่อนกลุ่มอื่น
ไหลออกจาก กลุ่มนี้เจอปัญหาน้ำไหลออกข้อต่อข้อต่อเดียวนะคะข้อต่อ ข้อต่อเดียวนี้ข้อต่อเดียวแล้วแก้ปัญหาเอาไป เพื่อนบอกว่าเอาแก๊สใสเลยน้ำมันแล้วเป็นท่อที่รั่วให้มิด
สรุปผลการดำเนินงานโครงการ จากผลการประเมินทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหิน และผลการประเมินความพึงพอใจที่เข้าร่วมโครงการ STEM สร้างนักวิทย์ สนุกคิดนอกห้องเรียน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะการแก้ปัญหา พบว่าผลการประเมินภาพรวมทุกด้านอยู่ในระดับดีเยี่ยม